ลายหมดเลยใจ
เออเอาเนี่ยผมไปไว้ตรงไหนเนาะ
ลายหมด โอเค ไว้เจอกัน see you again next time เหมือนว่าโจทย์เราจะมา เฮ้ย sorry เพื่อน sorry เพื่อน sorry ฉันไม่น่าไปบังแกเลย โอ้ย ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องไล่กันอีกนานเท่าไหร่ เฮ้ยเพื่อนล้ม อ่ะมันมานั่นน่ะ ดึงกันแล้วดึงกันแล้ว ทำไมรู้สึกว่าตี้นี้มันปั่นไฟกันช้ากันจังวะ หรือว่ามันไม่ปั่นเลยวะเนี่ย หรือว่ากูปั่นอยู่คนเดียว นั่นลาย เฮ้ยเพื่อนล้มไปแล้ว ตื้อดื้อตื้อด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 ื้อ โบโลไทม์ก็ไม่มีตื้อดื้อตื้อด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 ื้อ ออกมาเพื่อนไปไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเพื่อนไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวข้าเอามันเองเดี๋ยวข้าเอามันเอง
โอ้ ของแท้ตัวนี้
โดนป่าวะน่ะ <laughs> มันข้ามมา มันข้ามมา no no มีหน้าต่าง เฮ้ย เกือบโดน เกรงไปหมดละ เกรงไปหมดละ ไปเร็ว มันมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบโดน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเกือบโดนอุ้ย ไปแล้วจ้า โน อุ้ยอย่า โดด ล็อกลงมาซ้าย ว้าย เฮ้ยไม่โดนเฉยเฮ้ยเฮ้ย โดนแล้วนั่นน่ะ โอ้ยมีทางอื่นให้เล่นไหมเนี่ย เพื่อนมาเทรดหน่อยเพื่อน มึงไม่เทรดให้กูเลย เทรดได้หน่อย Help me please No No เออ เอ้า <laughs> ไม่น่าทันมั้งเพื่อน หนึ่งสองสามโอเคเพื่อนแยกกันตอนนี้ มีคนปั่นอีกคนหาของอีกคนจุกอยู่ กะจะเข้าแมสนี้นะเนี่ยไม่ทัน วิ่งมาตัดหน้าฆาตกรอีก ซวยเลย มาหน่อยหิวไว้หน่อยเพื่อน จบแล้วเพื่อนพอ หุ้ย เขาจะล้มหรือไม่ เขาจะล้มหรือไม่ เครื่องเสร็จพอดีมีโนวันหรือเปล่า เฮ้ยแต่ตอนนี้ไดฮาร์ดผมไม่มี เอาเลยวนกันเป็นชาติอะเอาดิวนกันเป็นชาติอะ วนกันต่อเลยครับวนกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมไปเทรดให้เพื่อนดีกว่า ออกไป เขาหลุดกันยังเขาหลุดกันยัง มีคนอยู่หน้าประตูไหมโอเคคนนี้ออกไปเลยผมว่าผมต้องไปเทรดต่อเฮ้ยเขารอดมาได้ว่ะ โอเคเขาออกกันหมด เอาแต้มหน่อยเอาแต้มหน่อยบอกเลยว่าเอาแต้มหน่อยเอาแต้มหน่อย สวยเพื่อนเสร็จออกไปก่อนเลยเพื่อน มันคงไม่มาแล้วแหละ ออกไปก่อน ออกละไปแล้วจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ฮ่า